น้ำอร่อยวะร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่เครื่องโคตรเยอะครับอร่อยอร่อยอร่อย หน้าตาก๋วยเตี๋ยวเราวันนี้ครับอันนี้คือดั้งเดิมเริ่มต้นนะครับ นี่เซอร์ไพรส์มันอยู่ตรงนี้เพื่อนๆนี่นะครับ นี่คือเครื่องนะครับเครื่องทั้งหมดนะครับนี่ กินได้เลยกินเต็มที่ น่ากินมากนะครับ พาดูยั่วๆไปก่อนหนึ่งรอบนะครับยังไม่คุย เดี๋ยวไปลองกินก่อนถ้าไม่อร่อยก็จะปล่อยผ่านไปเลยเดี๋ยวถ้าอร่อย จะมาคุยกับเจ้าของร้าน นะดูไปก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวปรุงให้ดูอีกทีครับ ปีกนะเพื่อน นะเลือก ก็มีนี้คอไก่เว้ยเพื่อนๆ โอ้โหนี่เลยจุดพีคเลยนะ นี่หนังมันเนี่ยนะเพื่อน น่ากินมากนะครับ โอ้นี่ก็เต็มชามแล้วนะเพื่อนเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวใส่โรยเกี๊ยวไปหน่อยนะครับ เกี๊ยวโรยหน่อยเพื่อนๆกินเล่นนะ เกี๊ยวทอดกินกับก๋วยเตี๋ยวอะไรก็อร่อย พอไหมครับหมดไหมเพื่อน ลองชิมไปแล้วเพื่อนๆอร่อย ทีแรกไม่ได้ตั้งใจจะกินหรอก ขี่ผ่านมาแล้วกลิ่นมันเตะจมูก ก็เลยวนมาดูอ๋อมันเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็เลยลองมาแล้วหน่อย นะเดี๋ยว ขออร่อยลองแล้ว เครื่องโคตรเยอะเลย จริงๆอยากจะขอเวลากินก่อนนะไม่อยากกินโชว์เลย เดี๋ยวกินเสร็จเราไปคุยกับพี่เจ้าของร้านกัน อร่อย ตรงนี้นะครับ บอกเลยก็ได้เป็นเพชรเกษม93ทางเข้าหมู่บ้านหันษา ร้านพี่เขาอยู่ก่อนเข้าหมู่บ้านหันษา นะครับ อร่อย หนึ่งอร่อย สองสะอาด สามถูก ถูกอันนี้49บุฟเฟ่ต์นะเพื่อน กินได้อิ่มนะครับ49 บาทเองนะครับ อยู่ตรงหมู่ทางเข้าหมู่บ้านหันษานั้นเพื่อนเดี๋ยวจะพลาดของดีกันนะเดี๋ยวจะไม่มีที่กินก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์อร่อยๆนะครับ มันไม่ค่อย จะมีนะเพื่อนๆร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ที่แบบ ใส่น่อง ตุ๋นปีกให้กิน ตุ๋นคอไก่ให้กินส่วนใหญ่มันจะมีแต่อันนี้ ร้านนี้มีทุกอย่างเลยมีเลือดด้วย เจกจะเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากนะครับมื้อเช้าเนี่ยมันกินง่าย ร้านนี้อร่อย ยังไม่ต้องปรุงนะน้ำซุปหอมเลย ไก่สด ดูดไปไม่คาว ดูดไปถึงกระดูกก็ไม่คาว นะคนชอบกินไก่ตุ๋นน่าจะเข้าใจนะพอเรากัดไปมันจะข้างในมันจะหวานใช่ไหมเลือด แต่ถ้าทำไม่ดีมันจะคาวใช่ไหมแต่ร้านนี้ไม่คาว เจกลองแล้ว ไม่คาว
เนี่ยถุงถ่าน
แม่เขาบอกตุ๋นถ่าน คำพูดเจกดูเหมือนจะเป็นคนบ้าๆคนหนึ่งครับ แต่ เรื่องพวกนี้เราไม่หลอกกันนะครับ ดีว่าดีถ้าไม่ดีเจกก็จะถ่ายแค่กินแล้วก็กลับบ้านเลยรู้กันนะครับ ถ้าดีก็จะถ่ายนะครับบอกต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นร้านข้าวร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรต่างๆ ที่เขามีงานเฉพาะดีๆอ่ะเราก็มาบอกกัน นะครับ ใกล้ที่ไหนเราก็จะได้ แวะเวียนกันไปไม่ต้องเลือก เพราะว่าเจกเลือกไว้ให้แล้ว คัดไว้ให้แล้ว เดี๋ยวเจอแม่ค้ากัน อิ่มเป็นที่เรียบร้อยครับตามสัญญาเรามาดูหน้าร้านกันครับ นี่หน้าร้านพี่เขานะครับติดกับร้านกาแฟนะครับ อยู่ทางเข้าหมู่บ้านหันษานะครับ ซอยเพชรเกษม93นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าร้านกันครับ นี่เป็นภาพบริเวณหน้าร้านนะครับนี่ ป้ายร้านนะครับ มาถึงปุ๊บขับเข้ามานะครับเจอป้ายนี้นะครับ25นะครับจอดเลยครับ คืออันนี้ครับ มีขาหมูด้วยนะครับราคานี้เลยนะครับขาหมูไม่ได้บุฟเฟ่นะครับ แต่อันนี้บุฟเฟ่นะครับนี่ มาดูพี่ก็ทำขาหมูนะครับ เด้งๆกันเลยนะเพื่อน
ขาหมูเปื่อย
เปื่อยๆเลยนะ ถ้ามายืนหน้าเตาอย่างเจกในหอมไหมนะกลิ่นขึ้นมาเลย อันนี้คากินั้นเพื่อนนิ่มไหม
เปื่อยมาก
เป็นไงครับเพื่อนๆน่ากินไหมครับ ระหว่างนี้เราก็ไปดูนี่อีกรอบหนึ่งครับเครื่องก๋วยเตี๋ยวครับผม โอ้โหน่ากินน่าดูนะเพื่อนนะนี่นะ นี่นะครับ แล้วเนี่ยเชื่อไหมเจกดูดไปเนี่ยไม่มีกลิ่นคาวอะไรเลยนะครับเนี่ย ปีกด้วยนะครับเนี่ยมีปีกนะครับนี่ อันนี้เลือด นะครับ นี่นะครับ ย้อนกันไปอีกหนึ่งรอบครับ แวบ โอ้ในขาหมูใส่จาน เพื่อน พี่ครับร้านพี่อยู่ไหนครับ
อยู่ตรงเพชรเกษม 93 ค่ะ ก่อนทางเข้าหมู่บ้านหันษาพฤกษา
อ๋อครับฝากแวะมาชิมได้
ฝากแวะมาอุดหนุนหน่อยนะคะ
ครับนี่ของอร่อยจริงนะเพื่อนนะแวะเวียนกันมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่อง 790 ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเจออะไรดีๆเจออะไรอร่อยนะครับเดี๋ยวเจกจะถ่ายมาแบ่งปันนะครับเพื่อนๆไปที่ไหนแล้วก็เจอร้านที่เจกลงไปในรายการนะครับก็แวะกินได้เลยแปลว่าอร่อยจริงนะครับถ้าไม่อร่อยเจกจะไม่ถ่ายลงนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ